ไก่เอ้ย
สวัสดีครับ
เออ
เราก็จะมาจับกล่องของขวัญที่เราได้กันมาเมื่อคืนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้อะไร
ไลฟ์สดนะ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลย กรรไกร อ๋อ ของขวัญนี่ได้มาจากน้องกบครับ น้องชาย แลกกันมา จับฉลากมาได้ โอเค
กบกับไก่
อืม
โอ้ร่องสตาร์ทตน
หืม โอ้
รถเผาครับ
ใช่รองเท้าวะ
นะคือกองรองเท้า
แกะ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 กัน ให้มันเป็นสะอาดสะอาดจังหน่อย
ก็จะไป ให้ได้มันต้นคอ
นะ สงสัย หรือเปล่า โอ้ เครื่องทำแซนด์วิช สงสัยเห็นผม ชอบกินหรือเปล่า คิดว่าผมคงขยันทำเนาะ
สมาร์ท
ก็ดี ขอบคุณ แกะง่ายเอ่ย แกะง่ายเนาะ โอเค ไงอ่ะ
Three, two,
โอเค
one.
อะไรนี่ Smart Home Instruction
คู่มือ
Instruct Manual Sandwich Maker อ๋อ เครื่องทำแซนด์วิชครับ โอเค ไม่ทำกินก็ทำขายแล้วไป แกะดูก่อน โอ้ สวยพลาสติกดี นี่ครับ สวยพลาสติกดี เกรดไม่ก้องแก๊ง แต่ว่ารู้สึกจะหลวมๆนิดนะ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยว ถ้าได้ทำแซนด์วิช เดี๋ยวเราจะ มาทำกันอาทิตย์หน้าแล้วกันครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ